วันนี้เรามากันที่หาดสามร้อยยอดนะคะ
ตลาดลงเลครับสามร้อยยอด
ตลาด ตลาดลงเลจะ
ประมาณยี่สิบเก้ามาค้างคืนหนึ่ง นี่ครับก็จะมี งาน มันไม่ใช่งานนะครับเขาก็มาขายกันทุกเช้าเช้า
ร้านนี้ที่ลงเล
เช้า อืม มีร้าน นี้ร้านข้าวเหนียว
กล้วยปิ้งหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวไข่เจียว มีร้านขนมปัง
ตอนนี้ ตลาดเออตลาดลง
อืม วันนี้ร้านโจ๊ก ก็ทยอยทยอยมาตั้งกันนะครับ ทยอยทยอยมาตั้งกันนี่ มีปลาท่องโกด้วย วันนี้มีกาแฟ
อ่าร้านกาแฟมีโต๊ะให้นั่งด้วย
อืม
อ่าฝั่ง ฝั่งริมเลก็จะมีโต๊ะให้นั่งด้วย
อันนี้ฝั่งริมทะเล ก็มีโต๊ะมีอะไรให้
นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้นพระอาทิตย์พระอาทิตย์
พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับ
ซูมหน่อยมองไม่เห็นในกล้อง แต่วิวของจริงเห็นชัด
นี
แจ่มม่าก
ไอ้สีแดงๆนี่คือตอนเช้านะไม่ใช่ตอนเย็นนะ นี่เช้านะเนี่ย
อันนี้เช้าตอนนี้หกโมง
ใหญ่มาก
อันนี้ถ่ายจากมือถือ Oppo Series สิบสี่
Oppo Reno สิบสี่ อ่า
มาถ่ายรูปเลย
อันนี้ก็เป็นเต็นท์ที่กางนะครับ ก็จะมีคนมากางเต็นท์กันเยอะอยู่นะครับ ไอ้ที่มีมาจอดรถนอนก็อยู่ตรงนู้นอยู่คันหนึ่ง จะมีเต็นท์กลาง หาดทรายนี่วิ่งเอารถวิ่งเข้ามาได้นะครับ อย่างเงี้ยเอารถวิ่งเข้ามาได้ แต่ก็คือวิ่งวิ่งได้เรื่อยๆรถขับสองก็เข้าได้นะ
ไม่แค่ช่วง และเดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปเก็บเต็นท์กันนะคะ เพื่อที่เราจะเดินทางต่อไปที่ถ้ำพญานครนะคะ การเดินทางขึ้นเขาถ้ำพญานครนะคะ หากเราเดินเท้าอย่างเดียวก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงไปกลับนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเรา เราคิดว่าเราจะนั่งเรือไปนะคะ เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทางนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ค่านั่งเรือก็คิดลำละ สี่ร้อย บาทนะคะ สามารถนั่งได้ หก คนค่ะ เราหาเพื่อนร่วมแชร์ค่าเรือได้นะคะ ก็ตกคนละ หกสิบแปด บาทหรือ หกสิบเจ็ด บาทนี่แหละค่ะ โดยมีค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานคนละ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ นะคะ รถหนึ่งคัน ยี่สิบ บาทค่ะ
เป็นไงบ้าง
ผู้พิชิตถ้ำพญานคร
เหนื่อยมาก
ต้องมาสักครั้งก่อนแก่
เหนื่อยมาก
สี่ร้อยสามสิบ เมตรจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ
อืม
ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ทางขึ้น
แสบตา
ตึ๊ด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 นะ ขึ้นไปแล้ว ตึ๊ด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  ขึ้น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 ไปนู่น โอเค ไปกันต่อ
ตอนนี้ ตอนนี้เราได้พิชิตพิชิตถ้ำพญานครแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำพญานครแล้วครับ เป็นไงบ้าง
ไม่ไหว เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมาก อันนี้จะเป็นภายในถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปทางนู้นอีกหน่อยหนึ่ง ทะลุไปทางนู้น อันนี้เพิ่งมาถึง มาถึงโถง โถงมันก็จะกว้างๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีรูขึ้นไปข้างบนนี้ อันนี้จะเป็นทาง ทางที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย จะขึ้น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  ขึ้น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 ไปทางนู้น โอเค
ตาแล้วพบกับความสวยนะคะ
นี่ครับ ตรงนี้ลมก็จะเข้ามามากเลยนะ นี่ครับ ตรงนี้
ทางเข้า
นี่ครับ ทางเข้าถ้ำพญานครนะครับ
คือพญานครคือ หลับตานะเพื่อนๆ
แท้ นี่ครับ ภายในก็จะสวยๆอย่างนี้
การที่เราได้มาที่ถ้ำพญานครนี้นะคะ ความรู้สึกสำหรับพวกเรานั้น ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่เป็นที่ทำให้เราได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ เดินไปด้วยกัน เหนื่อยไปด้วยกัน แล้วก็ยิ้มไปด้วยกันค่ะ เป็นความทรงจำดีๆนะคะ ที่เชื่อว่าจะอยู่ในใจของเราไปอีกนานเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาด้วยกันนะคะ
ภายในก็จะอลังการขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ ตึ๊ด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 เดินทะลุมาจากฝั่งนู้นนะครับ ตึ๊ดมาทางนี้ นี่ครับ ก็จะอลังการประมาณนี้
พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์เป็นศาลาไทยสีทองฟ้าสวยงามค่ะ ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางผนังถ้ำหินปูนนะคะ เป็นภาพที่เห็นแล้วต้องรู้สึกตื่นตาและตื่นใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ พระที่นั่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ เพื่อเป็นที่ประทับเมื่อเสด็จประพาสถ้ำแห่งนี้นะคะ และต่อมาก็กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่ทำให้ถ้ำพญานครนี้นะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และก็ยังเป็นสัญลักษณ์ตราประจำจังหวัดของประจวบคีรีขันธ์ด้วยอีกนะคะ
เดี๋ยวมี นี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน นะครับ บนข้างบนก็จะ ตรงนี้ก็จะมีหินงอกหินย้อย
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าการที่เราจะได้มายืนในจุดนี้นะคะ มันทั้งยากทั้งเหนื่อยและเมื่อยขาเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทุกก้าวที่เรามาต้องใช้ความอดทนและความตั้งใจอย่างแรงกล้า เพราะปลายทางก็คือความงดงามของศาลาพระที่นั่ง ในถ้ำพญานครนะคะ ที่ทำให้พวกเราตั้งใจที่จะมาให้เห็นกับตาสักครั้งในชีวิตนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะ พวกเรามีนพาเที่ยว ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยวที่ได้ทั้งธรรมชาติและประวัติศาสตร์และแรงบันดาลใจ ก็ขอให้เลือกที่นี่เป็นหนึ่ง ในตัวเลือกของเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ขอเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ฝากช่องมีนพาเที่ยวของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องมีนพาเที่ยวค่ะ